สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจการเลี้ยงผึ้งครับ ครับมื้อนี้ ได้มาเบิ่งผึ้งกองนี่ครับอยู่ข้าง ข้างบ้านข้างวัด ครับเก็บน้ำไปแล้วรอบหนึ่ง แต่เขาก็หนีไปแล้ว หนีไปแล้วผมเลยมาทำความสะอาดไว้ ครับวันนี้มันกลับมาเขาไหม เห็นไหมพี่น้อง กลับมาเขาอยู่ไหม ไม่รู้ว่าหมู่เก่าหรือหมู่ใหม่ ก็เอาที่แรกมันหนีไปแล้ว ครับคันทาเขาทำความสะอาดไว้ เขาก็จะขึ้นมาอยู่ครับบ่ว่าหมู่อื่นหมู่ เก่า ก็บ่รู้ ครับ แต่เขาขึ้นมาอยู่ ครับคันทาเขาเฮ็ดหางสะอาดไว้ให้เขา ครับเขาต้องเฮ็ดหู บ่ให้ใหญ่ปานใดครับ อันนี้ยังอยากหูใหญ่แน่อยู่เนี่ย แม่ตอมันบินเลาะอยู่บางหัน บินวนแม่ตอเป็นศัตรูของผึ้งคักๆครับ เขาไปกินลูก กินลูกผึ้งผึ้งเฮากันนี้ ครับสำหรับผู้เลี้ยงผึ้งครับ